พลังงานเปิดไพ่4ใบทำนายรักประจำวันนี้นะคะ มาดูว่าพลังงานความรักนะคะ ระหว่างตัวเพื่อนๆนะคะ กับตัวเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ พร้อมแล้วเริ่มเลยนะ ใบแรกนะคะ attraction นะคะ <coughs> Conquest นะคะ choice นะคะ แล้วก็ feeling นะคะ อ่ะพลังงานนะคะ ความรักช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้เพื่อนๆมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดมากนะคะ มีคนอยากจะเข้ามาเป็น choice เป็นตัวเลือกนะคะ อยากจะมาพิชิตใจนะคะของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็พลังงานของใครบางคนที่อยากจะสัมผัสความรู้สึกนั้นนะคะ กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเพื่อนๆอยากจะนะคะถอยออกห่างนะคะ ไม่สนใจแล้วนะคะ แต่มีคนบางคนนะคะ พยายามที่จะกลับเข้ามาเป็นช้อยเป็นตัวเลือกของเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าความมีเสน่ห์มีแรงดึงดูดนะคะ อยากจะมาพิชิตใจเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เร็วๆนี้นะคะไม่เกินนะคะ 2-5 สัปดาห์นะคะ 2 วัน 5 วัน 2 สัปดาห์ 5 สัปดาห์นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ พยายามนะคะ พิชิตใจเพื่อนๆนะคะ มาขอเป็น choice เป็นตัวเลือกเนี่ยนะคะ ถึงคุณจะไม่สนใจนะคะ จะนั่งชิลๆแล้วก็ตามนะคะ ฉันสวยและรวยมาก ฉันหล่อและรวยมากนะคะ แต่ก็มีคนพยายามที่จะเข้ามาพิชิตใจของคุณนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อาจจะสวยหล่อมีเสน่ห์มากๆนะคะ แล้วก็นะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะ ที่เคยมีต่อกันจะกลับนะคะ เข้ามาให้เพื่อนได้ชุ่มชื่นหัวใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ แน่นอนนะคะ มีคนจะเข้ามานะคะ มากกว่า 2 คนแน่นอนนะคะ มี choice มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณได้เลือกแน่นอนนะคะ ขึ้นอยู่กับว่านะคะ เพื่อนๆจะตัดสินใจยังไงนะคะ แต่ว่านะคะ จะมีคนบางคนที่แบบว่า เขินอายนะคะ แล้วก็มีอีกคนบางคนที่แบบจู่โจมอย่างหนักเข้ามาเป็น choice เป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆชาวคนโสดนะเนาะนะคะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะ ถึงคุณจะมีคนเข้ามานะคะ เป็น choice เป็นตัวเลือกนะคะ แต่ลึกๆในใจนะคุณรู้สึกว่าคุณก็ยังลืมคนเก่าไม่ได้นะคะ นะคะ แล้วเขาทั้งสองคนน่ะจะเข้ามานะคะ พิชิตหัวใจคุณนะคะ คนบางคนนะคะ ที่เคยเป็นคนเก่าของคุณ เมื่อเขาเห็นเขารู้ว่าคุณกำลังจะมี choice มีตัวเลือกใหม่นะคะ เกิดความรู้สึกคิดถึงนะคะ โรแมนติกนะคะ ความรักความโรแมนติกเก่าๆเดิมๆที่เขาเคยมีกับคุณแล้วเขาอยากจะกลับเข้ามานะคะ สัมผัสความรู้สึกนั้นอีกครั้งหนึ่งอยากจะมาพิชิตใจของคุณได้อีกครั้งหนึ่งแม้กระทั่งยอมเป็น choice เป็นตัวเลือกของคุณก็ ยอมนะคะ พลังงานสี่เปิดไพ่สี่ใบทำนายรักช่วงนี้นะคะ ก็จะ เห็นได้เลยว่านะคะ มีคนบางคนพยายามอยากจะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณให้ได้เลยทีเดียวเนาะนะคะอ่ะขอดูนะคะ ข้อความนะคะ พลังงานความรักที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ช่วงนี้หน่อยเนาะนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าอะไรนะคะ ขอดูหน่อยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เขาบอกว่านะคะ I will wait for a sign from you นี่ไงนะคะ บอกแล้วว่าเขารอนะคะ ที่จะได้พิชิตหัวใจคุณนะคะ เขารอสัญญาณจากคุณอยู่นะคะ เมื่อไรก็ตามที่คุณเปิดทางนะคะ เขาเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนนะคะ แล้วก็ I hide who really am from you นะคะ เขาซ่อนความเป็นตัวตนของเขาไว้นะคะ ไม่ให้คุณเห็นนะคะ เขาบอกว่า I love you นะคะ เขารักคุณมากจริงๆนะนะคะ แล้วก็เขาบอกว่านะคะ Sometimes I stay awake thinking about you นะคะ บางครั้งก็ตื่นมากลางดึกเลยนะคะ คิดถึงเพื่อนๆมากนะคะ และเขาบอกว่านะคะ I am starting to understand our connection นะคะ เขากำลังแบบ เริ่มจะเข้าใจ connection ความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนแล้วแหละนะคะขออีกใบหนึ่งนะ เขาบอกว่านะคะ I hope that you can forgive me one day นะคะ เขาหวังว่าสักวันหนึ่งเพื่อนๆจะสามารถให้อภัยเขาได้นะคะ จริงๆนะคะอ่ะขอดูนะคะความสัมพันธ์นะคะ จากไพ่ The Romance Angel นะคะ แนวโน้มหน่อยนะซิว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์จากไพ่ The Romance Angel นะคะ ใบแรกเขาบอกว่า healing family issue นะคะ ความรักความสัมพันธ์เนี่ยจะได้กลับมาเยียวยานะคะ Family จะได้กลับมาเป็น Family อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ forgiving and learning นะคะ คุณมีเกณฑ์ว่าจะต้องให้อภัยเขาจริงๆนะนะคะ และก็นะคะ reconciliation นะคะ คู่แท้จากอดีตชาตินะคะ คนคนนี้จะไม่ยอมปล่อยคุณไป เพราะเขาเป็นคู่แท้จากอดีตชาติของคุณนะคะ Let go of control issue นะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ จะจบลงนะคะ ขึ้นอยู่กับตัวคุณด้วยว่าคุณอยากจะจบปัญหาที่มันมีนะคะ เก่าๆค้างคาในใจคุณนะคะ ให้มันจบไปได้ไหมนะคะ แล้วก็ religion factor นะคะ เพื่อนๆน่ะ มีความแตกต่างกันนะคะ เชื้อชาติ อายุศาสนาเผ่าพันธุ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แตกต่างกันนะคะ แต่มันเป็นความแตกต่างที่ลงตัว เพราะว่าเขาเป็นคู่แท้จากอดีตชาติ ส่วนคนโสดก็จะมีเกณฑ์ช่วงนี้ได้เจอคู่แท้จากอดีตชาติ และก็เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนไกล แล้วก็ต่างเชื้อชาติศาสนาผิวพรรณนะคะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า express your love คุณอย่าลืมใส่ใจความรักให้กันและกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดูแลรักเอาใจใส่กันและกันให้ดีที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ จากไพ่ The Romance Angel นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆมากที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามนะคะ ตลอดนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่หมอเสมอขอบคุณมากๆค่ะ